ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับประจำวันที่ 31 เดือนมกราคมสิ้นเดือนวันนี้ครับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยครับใครที่เข้ามาดูแล้วกันก็ช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ 20,000 ผู้ติดตามให้มากที่สุดในปี 2025 นี้แหละครับเรามาเริ่มต้นขยับประเด็นแรกเกี่ยวกับทางฝั่งของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกันหน่อยครับกับการกลับไปสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งเลยครับเมื่อทางฝั่งของปิยพงษ์ผิวอ่อนนั้นครับสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับเตรียมที่จะเดินทางไปชมฟอร์มนักเตะไทยเลยครับในเกมคู่ระหว่างราชบุรีที่จะเปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์เลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเดอะตุ๊กนั้นครับปิยพงษ์ผิวอ่อนครับได้ออกมาโพสต์ภาพของทางด้านเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางของทัพราชันมังกรราชบุรี FC พร้อมกับออกมาเปิดเผยเลยครับว่าตนนั้นครับจะเดินทางไปส่องฟอร์มนักเตะไทยในเกมไทยลีกคู่ระหว่างราชบุรีที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้แหละครับและซึ่งทางนี้ครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเดอะตุ๊กนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเลยครับโดยมีใจความเลยครับว่าได้รับมอบหมายจากท่านดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและประธานเทคนิคให้ผมไปดูเกมไทยลีก1คู่ระหว่างราชบุรีพบกับลำพูนเพื่อที่จะดูฟอร์มนักเตะไทยโดยเฉพาะหนุ่มน้อยท่านนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่หายเจ็บกลับมาและลงสนามอย่างต่อเนื่องได้ข่าวว่าฟอร์มกลับดีแหละครับโดยซึ่งทางฝั่งของเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นครับอดีตนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้เลยครับก็เคยผ่านการติดทีมชาติไทยU23 มาแล้วครับอีกทั้งครับก็ยังเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับแต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บเล่นงานเลยครับทำให้เจ้าตัวนั้นครับหายไปพักใหญ่เลยเลยครับในขณะที่ทางฝั่งของทีมชาติไทยนั้นครับก็จะมีโปรแกรมเลยครับในเดือนมีนาคมนี้ครับโดยจะพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานครับในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับที่สนามราชมังกีฬาสถานครับในวันที่ 21 มีนาคมในเวลา 1 ทุ่มครึ่งและอีกเกมครับที่จะพบกับศรีลังกาเลยครับในวันที่ 25 มีนาคมนี่เป็นนัดแรกเลยครับในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกในเวลา 1 ทุ่มครึ่งเช่นกันเลยครับแต่ก็คงต้องติดตามฟอร์มกันต่อไปเลยครับว่าเจ้ากันจะมีชื่อใน 1 23 ขุนพลของเอเชียนคัพ 2027 ในครั้งนี้ไหมแหละครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเป็นประเด็นที่ต้องให้เครดิตเว็บไซต์บอลไทย .com กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางฝั่งของชยพิพัฒน์เลยครับยังมีสัญญายาวยังอยู่การท่าเรือ FC ต่อไปในปีหน้าอีกด้วยเลยครับโดยหลังจากที่มีกระแสข่าวเลยครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้ครับการท่าเรือ FC ครับจะโละนักเตะที่หมดสัญญาออกไปจากทีมครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีข่าวดีไม่น้อยครับเพราะมีรายงานว่าทางฝั่งของเจ้าเจ็ดชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชยังมีสัญญาอยู่กับทัพการท่าเรือ FC เลยครับทำให้ซีซั่นหน้าเขาอาจจะอยู่ต่อกับทีมต่อไปอย่างแน่นอนเลยแหละครับและซึ่งทั้งนี้ครับแม้ว่าในฤดูกาลนี้ครับจะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามแข่งขันให้กับทีมเลยครับและก็เคยมีข่าวว่าเกือบจะย้ายไปเล่นให้กับทีมแถวภาคตะวันออกซึ่งของทางด้านเมืองไทยลีกหรือไทยลีก2ครับโดยเขาเองครับย้ายมาอยู่กับการท่าเรือ FC ในซีซั่นนี้ครับหรือฤดูกาล 2023 ได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองครับไปแค่ 6 นาทีในเกมที่เปิดบ้านชนะนครปฐมไป 6-0 เท่านั้นเองเลยครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าเจ็ดชยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนั้นครับกองกลางจอมแก่งอะไรครับเกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์เลยครับผ่านประสบการณ์ไปค้าแข้งต่างแดนตั้งแต่อายุ 14 ปีเลยครับก่อนที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับทีมจากทางแอสโตริลก่อนจะสร้างชื่อและเป็นจารึกเป็นที่เป็นแข้งไทยครับที่คว้าดับเบิลแชมป์กับสโมสรในโปรตุเกสได้อีกด้วยโดยนอกจากนี้ครับเขายังเคยไปร่วมซ้อมกับอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดครับที่เปิดสอนที่โรงเรียนของทางด้านนานาชาติรีเจนครับจากนั้นครับก็มีคนเห็นแววเลยครับก็ได้ย้ายไปอยู่กับโปรตุเกสตั้งแต่อายุ 14 ปีรวมทั้งยังเคยติดทีมชาติไทยเลยครับในชุดซีเกม 2023 จากนั้นครับก็ได้ย้ายเข้ามาร่วมทัพการท่าเรือ FC เลยครับในซีซั่น 2023 แต่ก็ได้รับโอกาสลงเพียงแค่นัดเดียวเลยครับก็คือนัดที่ถล่มนครปฐมเลยครับไป 6-0 เท่านั้นแหละครับข่าวสารที่3ครับเราต่อที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับถือว่าเป็นของดีจาก BG เลยครับเข้ามาสู่ทัพเมืองทองอย่างทางฝั่งของเบวินลอเรนเซนเลยครับกองหน้าของเมืองทองนั้นครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าดีใจครับเป็นแอตทริกของตนเองแต่สิ่งที่สำคัญกว่าครับก็คือชัยชนะของทีมนั่นเองนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของเบวินลอเรนเซนนั้นครับกองหน้าของทัพเมืองทองเลยครับได้ออกมาเปิดเผยครับหลังช่วยทีมบุกไปเอาชนะนครปฐม 4-1 ครับในศึกช้างไอพีครับ 2024 รอบ 32 ทีมสุดท้ายนั่นเองเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของเบวินนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่ารู้สึกดีใจที่ทำประตูได้ชัยชนะของทีมเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าผลงานส่วนตัวและนี่จะเป็นแฮตทริกแรกในฟุตบอลอาชีพของผมก็ต้องขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาให้กำลังใจเลยครับขอให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์กันต่อไปเรื่อยๆเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านเมืองทองนั้นครับก็จะออกไปเยือนสุโขทัย FC ครับในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ครับเวลา 1 ทุ่มที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมเลยครับถือว่าเป็นงานหนักของเมืองทองเลยครับเพราะการไปเยือนสุโขทัยนั้นครับก็ได้เล่นในบ้านด้วยเลยครับทางฝั่งของสุโขทัยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับแต่ก็ต้องติดตามมาต่อไปเลยครับว่าผลงานของเมวินโรเลนเซนจะดีไปตามๆกันหรือไม่เลยครับประเด็นข่าวสารที่4ครับมาประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนบอลทั้ง2ทีมกันหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือ FC และพีทีประจวบครับเมื่อมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านประจวบนั้นครับได้ตอบรับเลยครับที่จะเลื่อนโปรแกรมไทยลีกที่จะดวลกับการท่าเรือในนัดที่ 22 นี้แหละครับโดยหลังจากที่ทางฝั่งของสิงห์เจ้าท่านั้นครับได้ขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีก1ครับที่จะเปิดบ้านพบกับต่อพิฆาตในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของการท่าเรือ FC นั้นครับก็จะมีโปรแกรมอะไรครับลุยศึกของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีก2ครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับที่จะเปิดบ้านกับทางฝั่งของชุนบุงไดมอเตอร์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ครับและก็จะออกไปเยือนในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ทำไมต้องเลื่อนโปรแกรมของทางด้านไทยลีกออกไปซะก่อนเลยครับแต่ซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางฝั่งของสโมสรพีทีประจวบนั้นครับได้ตอบรับเลยครับที่จะเลื่อนโปรแกรมไทยลีกปี 2024 ครับนัดที่ 22 ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เป็นที่เรียบร้อยครับโดยจะขยับไปเตะในวันที่ 10 เมษายนเลยครับในเวลา 18 นาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมแทนที่เลยครับ ซึ่งโดยสำหรับโปรแกรมที่กำลังจะมาถึงสกอร์เลยครับของการท่าเรือ FC ก็จะทำศึกบิ๊กแมตช์ไทยลีกเลยครับโดยจะบุกไปเยือนบุรีรัมย์เลยครับที่สนามช้างอารีนาในวันอาทิตย์ที่2กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา1ทุ่มเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ